มันก็หลอกว่าไป
เปล่าพี่คิดไง คนจอดตรงไหนเจ๊ก็ไอ้กูไปก็ถามเราทำอะไรเราทำอะไร เล็กโคขุดไปสองช่วงจบแม่งตัว11ต้องทำใจล่วงหน้าไว้พี่ใช่ไหมล่ะ ผมมันมี คนนู้นรู้คนนี้รู้ก็ไม่ยอมอีก
นี่ กินแล้วทุกอาทิตย์
รับเนี่ยถ้าหมอรู้ทีหลังหมอโกรธผมไหมล่ะงานใหม่เนี่ยผมก็ขีดตามเขาจะบอกให้เยอะนะมาเป็นการส่วนตัวการมากี่รอบล่ะเคยช่วยผมไหมกิจกรรมเดินทางไปไหนแกออกเงินให้ไอ้เฉลิมมันมาตรงไหนก็ไม่เคยเจอหัวสักทีหนึ่งเลยและก็เกี่ยวว่าท่านนายกกลับมากดดันมาข่มขู่มาอะไรบางทีอะไรอย่างมัน
ใช่ ประกอบกันใช่ ครับตอนนี้ผมอยู่กับ คุณดำผัดไทยนะครับผู้ประสานงานนปช.ปราจีนบุรี ในประเด็นที่ทางคุณอุ๊งอิ๊ง ได้มีการแถลงสื่อมวลชน ในการที่จะ เตรียมรับท่านทักษิณในการ กลับบ้านในของปราจีนบุรีเราได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับผม
อ๋อในส่วนมวลชนเสื้อแดงปราจีนบุรีก็ มีการประสานงานกันบ้างแล้ว ว่าในการกลับมาของท่านนายกทักษิณว่าจะดำเนินการกันอย่างไร ตอนนี้ก็ได้พูดคุยคร่าวๆกันนะครับว่า จะมีมวลชนไปให้การต้อนรับท่าน แต่ต้องรอดูหมายกำหนดการก่อนว่าหมายกำหนดการที่ออกมามีอย่างไรบ้างในการพบปะท่านมีโอกาสได้พบปะท่านไหมหรือว่าต้องรอดูหน่วยราชการก่อนว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรในการรับตัวท่าน แต่มวลชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็อยากจะไปรับท่าน
อะไรยังไง
อ๋อนายกยิ่งลักษณ์สมัยตอนนั้นท่านอยู่ในประเทศไทยที่ มีโอกาสให้เกียรติมาที่ร้านผมเนี่ยก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกเลยวันนั้นก็ได้รับการประสานงานจากพี่ พิชิตชื่นบานคือท่านก็เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีและท่านก็อยู่ในทีมงานของท่านนายกปู่นายกยิ่งลักษณ์แล้วก็ท่านมีน้องสาวท่านอยู่ที่ปราจีนด้วยพี่ขวัญตาท่านก็แนะนำผมบอกว่าร้านเนี้ยร้านผัดไทยหอยทอดที่ปราจีนบุรีเนี่ยร้านผัดไทยเสื้อแดงเนี่ยชื่นชอบท่านนายกปูมากเลยมีรูปท่านเต็มโรงเต็มร้านเลยอะไรเงี้ยท่านก็รับปากแล้วว่าท่านถ้ามีโอกาสผ่านแวะเวียนมาแถวปราจีนบุรีจะแวะมาที่ร้านผมก็คิดว่าท่านจะมาโดยชุลหุกวันนั้นท่านก็แจ้งมาปุ๊บปั๊บเลยว่าท่านมาที่ร้านผมก็เตรียมตัวแทบไม่ทันน่ะดีใจมากท่านแวะมาที่ร้านท่านมาครั้งแรกท่านเข้ามาที่ร้านผมว่าดีใจกันแล้วเอามวลชนมารับนิดหน่อยพูดถึงอ่ะ ครั้งที่สองท่านมาอีกท่านมาแวะแต่นี้ท่านมานั่งทานพาพวกท่านอ่ะมานั่งทานที่ร้านผมรู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกดีใจ ที่ท่านมาที่ร้าน แล้วหลังจากนั้นก็ท่านก็ออกนอกประเทศไปก็หลังจากนี้รอท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับท่านนายกทักษิณจะรอท่านกลับมาทานผัดไทยหอยทอดที่ร้านอีกสักครั้งหนึ่งจะรอท่านวันนั้นครับ
วันนั้นท่านสั่งอะไรบ้าง
วันนั้นท่านไม่ได้สั่งอะไรท่านเป็นห่วงผมมากกว่าคือผมท่านฝากพี่พิชิตชื่นบานให้ดูแลน้องมันด้วยเพราะว่าน้องมันชัดเจนทางการเมืองแล้วก็ท่าน ฝากหลังจากท่านไปต่างประเทศแล้วเนี่ยท่านก็ให้พี่พิชิตชื่นบานมาสอบถามตลอดเวลาท่านเป็นห่วงมาสอบถามว่าไปดูแลน้องมาหน่อยน้องเป็นไงบ้างแล้วก็ได้มีโอกาสเรียนสายต่อสายคุยกับท่านตลอดเวลาท่านก็ถามว่าสบายดีไหมคะเป็นห่วงนะคะอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจที่ท่านสอบถามในโทรศัพท์ว่าเป็นห่วงเราผมก็ตอบเขาว่าผมก็เป็นห่วงนายกครับให้นายกดูแลตัวเองดีๆนะครับและจะรอเวลาท่านกลับนายกมาประเทศไทยมาทานผัดไทยที่ร้านอีกท่านเป็นห่วงตลอดครับเป็นห่วงผมเพราะท่านชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเห็นผมสู้แนวทางนี้สู้โดยบริสุทธิ์ใจสู้ด้วยความชัดเจนสู้ด้วยอุดมการณ์จริงๆ ท่านชื่นชอบเป็นการพิเศษท่านก็ให้พี่พิชิตชื่นบานมาดูตลอดมาดูความ เป็นอยู่เป็นอะไรถ้าเป็นห่วงอ่ะท่านเป็นห่วงท่านเป็นห่วงก็รู้สึกซาบซึ้งท่านครับจะรอท่านกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งครับ
ครับโอเคครับ ในส่วนของนปชปราจีนบุรีเนี่ยมีอะไรอย่างไรบ้างครับผม
ครับ ขอประเด็นเพิ่มเติมของนปช.ปราจีนบุรีขอเท้าความสักนิดนึงครับการก่อตั้ง แกนนำนปช.ของจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย คือก่อตั้งโดยนายแพทย์สง่าคุณยศยิ่งเป็นประธานจังหวัด ปราจีนบุรีซึ่งตอนนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ในการบริหารจัดการการประสานงานของส่วนกลางก็ยังได้ภรรยาท่านประสานลงมาในด้านกิจกรรมต่างๆในด้านการส่งข่าวก็ยังประสานงานลงมาที่จังหวัดปราจีนบุรีและ7อำเภอของปราจีนบุรี แล้วก็ นายแพทย์สง่าคุณยศยิ่งเป็นคนก่อตั้งเสื้อแดงปราจีนบุรีมาตั้งแต่ปีค.ศ. 52 จนมาถึงทุกวันนี้ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วถึงท่านจะเสียชีวิตไปแล้วแต่มวลชนในพื้นที่ก็ยังให้การเคารพท่าน และก็ยังมีกลุ่มก้อนมีการประสานงานกันตลอดเวลาในด้านการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ยังสื่อสารกันตลอดเวลาทั้ง7อำเภอ แต่เมื่อเร็วๆนี้มีการแถลงข่าว ของนปช.ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวของคุณเฉลิมเกียรติบรรจงนะครับที่ให้สัมภาษณ์ และเอานปช.เสื้อแดงปราจีนบุรีไปแอบอ้าง ว่าเป็นนปช.ปราจีนบุรีที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับกรณีที่ท่านโจมตีพรรคเพื่อไทยอ่ะตรงนั้นนะผมรู้สึกว่า เป็นการเสียหายต่อองค์กรนปช.ปราจีนบุรี ทั้งที่ผมได้รับการประสานงานมาทั้งหลายๆอำเภอ7อำเภอของปราจีนบุรีว่าในการแถลงข่าวของคุณเฉลิมเนี่ยเป็นการทำให้เสียชื่อเสียงของเสื้อแดงปราจีนบุรี ส่วนใหญ่ อาจจะเป็นเสียงส่วนน้อยของคุณเฉลิมคุณเฉลิมอาจจะเป็นคนเสื้อแดงส่วนน้อยที่แสดงความคิดเห็นโจมตีพรรคเพื่อไทยก็เป็นแล้วแต่ประเด็นท่านแต่ในการไม่ให้สัมภาษณ์โจมตีพรรคเพื่อไทยในเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เสียหายต่อเสื้อแดงปราจีนบุรีที่ก่อตั้งโดยนายแพทย์สง่าเป็นอย่างมาก คืออยากเรียกร้องความเป็นธรรมครับเพื่อในการประสานงานเสื้อแดงนปช.ปราจีนบุรีตั้งแต่ก่อตั้งมาโดยนายแพทย์สง่าคุณยศยิ่งซึ่งท่านเป็นคนเชียงใหม่คนบ้านเดียวกับท่านนายกทักษิณชินวัตรและนายแพทย์สง่าท่านก็ให้ความเคารพและให้มีความศรัทธาในตัวนายกทักษิณมากมาโดยตลอด ท่านให้ความร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นมวลชนในพื้นแต่ละพื้นที่ จะให้ความร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด การให้ร้ายของคุณเฉลิมเนี่ยเป็นการโจมตีโดยที่ไม่มีสาเหตุที่มาที่ไป คือตรงเนี้ย เสื้อแดงส่วนใหญ่อยากจะขอความเป็นธรรมตรงนี้หน่อยอยากให้คุณเฉลิมได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบกล่าวคำขอโทษ จากการที่คุณให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยมันทำให้เสื้อแดงนปช.ปราจีนบุรีทั้ง7อำเภอที่หมอสง่าท่านก่อตั้งมาเนี่ยเสียหาย อาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะอีกประเด็นหนึ่งคุณก็พูดไปแต่คุณมาเหมารวมว่าทั้งจังหวัดนี้มันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องอยากขอเป็นธรรมมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ครับ จากที่ร้านเนี่ยได้มีการขึ้นป้ายรอรับสองนายกรัฐมนตรี
ครับ
อยากให้เล่าความเป็นมามันเป็นมาอย่างไงครับ
ครับป้ายคือป้ายรอการต้อนรับอดีตนายกกลับประเทศไทยเนี่ยป้ายแผ่นเนี่ยคือผมไม่ได้เพิ่งทำ นะครับผมทำมาประมาณ6 ปีแล้ว ทำมาตั้งแต่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ออกนอกประเทศใหม่ๆ ผมมีความรู้สึกชอบเป็นการส่วนตัวชอบในด้านการทำงานในด้านนโยบายเป็นการส่วนตัวก็เลย แสดงออกโดยการทำป้ายคิดว่าสักวันหนึ่งป้ายแผ่นเนี้ยจะ ได้มีโอกาสต้อนรับท่านจริงๆตามที่ความรู้สึกที่ผมตั้งใจจะทำป้ายแผ่นนี้ไว้ ก็มาถึงวันนี้ก็ถ้าท่านกลับมาวันที่10จริงๆก็ถือว่าป้ายแผ่นนี้ได้ดังใจที่ผมทำไปแล้วพูดถึงได้ดังใจแล้วครับ
ใน
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ปราจีนไม่มี
หวังว่าจะไม่มีการรัฐประหารอีกรอบหนึ่งกลิ่นไม่ค่อยดี
ไหมคะ อร่อย
เทศกิจเขาบอกให้ตั้งตอนเย็นโต๊ะ
นะ
บอกส่งไลน์มาบอก